สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะมาเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักการเล่นหุ้นจะเป็นอย่างไรเอ่ยของคนวันเสาร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ โอ้วันเสาร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานการเงินความรักนะคะ เออจะเป็นยังไงทำธุรกิจของตัวเอง โอ้คนที่ คนวันเสาร์นะคะทำธุรกิจของตัวเองการรับเหมาก่อสร้างหรือมีธุรกิจตัวเองระวังนะคะ คุณอาจจะมีปากมีเสียงกับคนที่เพื่อนร่วมงานหรือการรับเหมาร่วมกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินหรือทรัพย์สินอย่างเงี้ยนะคะระมัดระวังสักนิดนึงมีการเปลี่ยนแปลงแล้วรวนเรสักนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ขอให้คุณผ่านไปให้ได้นะคะ การพูดการจานะคะ ขอให้มันระวังนะคะ มันก็จะผ่านไปได้ค่ะ คุณที่ทำงานเป็นบริษัทนะคะ ช่วงนี้งานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเอ่อมีการไปเปลี่ยนแปลงแต่ในทางที่ดีนะคะ คุณไม่ต้องกลัวแต่อาจจะมีปากเสียงกับการที่เพื่อนร่วมงานที่เราประชุมกันหรือการแก้ปัญหานะคะ ในช่วงนี้ขอให้ผ่านไปให้ได้ค่ะ คุณก็จะสำเร็จนะคะ คนที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจนะคะ การงานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะโดนตำหนิสักนิดนึง มีปัญหาหน่อยนึงนะคะ ในเรื่องการงาน แต่มันก็รวนเรเปลี่ยนไปได้นะคะ คุณก็จะสำเร็จเหมือนกันนะคะ ในความการทำงานในช่วงนี้นะคะ ผลงานก็จะมีนะคะ คนค้าขายนะคะในช่วงนี้อาจจะเกณฑ์เกี่ยวกับขายน้ำหรือขายกาแฟหรือเป็นการค้าขายกับตามออนไลน์นะคะ คุณอาจจะมีปัญหา ในการที่ สื่อสารกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ มีการรวนเรหรือเปลี่ยนแปลง ขอให้คุณสื่อสารให้ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้จะผ่านไปได้นะคะ การค้าขายค่ะอยู่หน้าร้านนะคะ คุณก็จะดีขึ้นนะคะ แต่อาจจะมีการพูดจาไม่ดีกับลูกน้องหรือการเหนื่อยหรือมันร้อนก็ได้นะคะ ช่วงนี้ขอให้ผ่านไปให้ได้นะคะ การค้าขายก็จะราบรื่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะปลิวสะบัดเหมือนกระทงก็ได้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คนวันเสาร์การเงินค่ะ คุณจะเป็นอย่างไรเอ่ยคนวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ โอ้การเงินของคุณอ่าในช่วงนี้คุณเป็นหงเบ้งนะคะเนี่ยโอ้การเงินของคุณจะได้จากการที่หาเงินนะคะได้น้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่คุณก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดความสามารถดีความคิดอ่านดีนะคะ การวางแผนดีด้วยค่ะ การเงินก็จะราบรื่นนะคะ การเล่นหุ้นของคุณมีการวางแผนนะคะ คุณจะผ่านไปได้เพราะหุ้นคุณมีหลายตัวนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ การเล่นหุ้นก็ดีค่ะจะผ่านไปได้นะคะของคนวันเสาร์นะคะ การเงินนะคะเออความรักค่ะช่วงนี้นะคะ ขอโทษค่ะ ความรักนะคะจะเป็นอย่างไรเอ่ยในช่วงนี้โอ้คุณเพิ่งจะคบหากันไหมคะ อืม การดูใจกันหรือการชั่งน้ำหนักในการรักกันช่วงนี้ อาจจะเป็นเหมือนกับคนเพิ่งเจอกันนะคะ ในช่วงนี้มีความรักซึ่งกันและกันนะคะ แต่ความรักคุณก็จะราบรื่นนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แต่คุณความคิดเยอะเหมือนเด็กๆนะคะ ขอผ่านไปให้ได้นะความรักของคุณนะคะ ดูเหมือนอ่อนหวานและเอาใจกันดีอยู่นะคะ ช่วงนี้ค่ะของคนวันเสาร์นะคะ ผ่านไปได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ป้าด้วยนะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ